ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง พี ที Dogman นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำการ Roleplay Brookhaven กับเอ่อน้ำหวานในชื่อ HachiMizuki นะจ๊ะ โอเคน้ำหวานตามฉันมา
สวัสดีครับ
แต่ก่อนที่เราจะเริ่ม น้ำหวานแนะนำตัว
อ่าสวัสดีครับผมชื่อน้ำหวานครับจากช่องเทเคครับผม
โอเค หลังจากแนะนำตัวเสร็จเดี๋ยวทำการเดี๋ยวจะเรียกรถมาก่อนนะ ขี่ขี่ขึ้นตามมาเลย
เอ่ออะไรเนี่ย
โอ๊ยไปผิดทางแป๊บหนึ่งนะบ้านผีสิง มาทางไหนฮะจำไม่ได้ละอีกทางนี้บ้านผีสิงเนี่ยทางนี้ป่ะนะเดี๋ยวดูก่อน
เอาหลงทางหลงทาง
ลงทาง
No, no,
บิด กี in your area.
no, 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 no,
บิด กี in your area.
no, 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 no.
โอเค จากนั้นก็เออขี่หลัง จะจะขึ้นได้ยังไงฮะ ตัวเล็กขนาดนี้ขึ้นได้ไง
ไม่รู้
เดี๋ยวฉันแบกเธอไปเอง เดี๋ยวฉันแบกเธอไปเอง อย่าขี่เลย อย่าขี่เลย เดี๋ยวฉันแบกเธอเดี๋ยวฉันแบกเธอแป๊บนึง
อะไรดู
จุดนี้แหละที่พวกเราเจอผีอ้าวอ้าวนี่นี่นี่จุดนี้เลยที่เออน่ากลัว
แล้วภาพ
เอ้าน่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยแมวไม่ใช่แมวนะ เอาเออ
<laughs> มาไปกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเอารถเป็ดมาก่อน
รถเป็ดเออ
<laughs> เอาล่ะไปตอนแหละโอ้ยแป๊บนึงนะไป
ไปตอแหลกันค่ะ
หัว ชายคุณว่าหัวอะไร อ่านไม่ได้
เดาจังใดกับบอลลูดเดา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 จังใดกับบอลลูด คือว่าจังสันมันคือว่าจังสัน เดาจังใดกับบอลลูดเดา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 จังใดกับบอลลูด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 เดาจังใดกับบอลลูดเดาเดาเดา
<laughs>
โอ้ยมาติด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  รถ
ล้อ
รถ
ล้อ
ติด
ล้อ ล้อล้อติดหลุม
รถ เอาเอามาก่อน
ล้อติดหลุม
เอามาก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
ล้อติดหลุมเลย เอาว่าแต่
เปลี่ยนชุดเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอก เริ่มนะเอ่อเอาเอารถคันนี้แล้วกัน รถตู้ตับเด็ก ขึ้นมา ไปโอ้ย กระโดดทำไม เออว้ายคุณกระโดดทำไม นะเออเดี๋ยววันนี้จะไปทัศนศึกษาที่เออทะเลกัน
ไม่รู้ เออมันเป็นที่ตัวละครเหลี่ยมๆนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา